สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ ก็มาเจอกับอาจารย์กานดากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ จุดเปลี่ยนชีวิตนะครั้งสำคัญของคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะใช่เรื่องที่คุณคาดหวังไว้ไหมหรือไพ่มีคำเตือนมีคำแนะนำอะไรก็มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีจุดเปลี่ยนชีวิตนะเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษเดี๋ยวมารับฟังนะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ2ดาบ เมจิเชียนนะคะ9ไม้เท้า เลเวอร์ 7ดาบนะคะ Fool Page of Swords 6เหรียญ10ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย3ไม้เท้านะโดยรวมถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ แต่อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดนะต้องตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะสำคัญในชีวิตของคุณก็ได้นะคุณกำลังตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตนะเรื่องของครอบครัว เรื่องของการเงินนะการลงทุนต่างๆ หรือเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณกำลังตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตาม ก็ขอให้มีสตินะมีความรอบคอบนะคะ แม้มันอาจจะมีความลำบากใจนะกับการตัดสินใจในครั้งนี้ ก็ขอให้คุณ ยึดหลักความถูกต้องนะความที่ การมีเหตุและผลนะคะ ก็เชื่อเลยว่านะการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะนะก็จะเป็นช่วงที่อาจจะเกิดความยากลำบากใจสักหน่อย แต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้อะมันเหมือนกับว่ามันเกิดความสดใสนะเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับว่าคุณจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างนะคะปลดล็อกชีวิตนะจากที่ต้องอยู่ใน ขีดจำกัดนะบางอย่างหรือเปล่านะคะอาจจะมีโอกาสได้คิดอะไรดีๆนะหรือได้คิดนอกกรอบนะได้ออกจาก safe zone ออกจากขีดจำกัดความสามารถของตัวเรานะกล้าทำในสิ่งที่เราไม่กล้าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความกลัวในการทำบางสิ่งบางอย่างนะแต่พอถึงตอนนี้มันเหมือนคุณมีเป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้คุณมีความกล้าในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะคนเราถ้ามันอยากได้ในสิ่งที่มันอาจจะยากหน่อยนะคะนะถ้าอยากได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้นะเราก็จะกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะช่วงนี้คุณจะมีความคิดที่โดดเด่นนะมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดหรืออาจจะกำลังริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆอยู่ก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ดีจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนั่นแหละนะคะที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณได้พัฒนาตัวเองได้ up level ตัวเองหรือหากคุณทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะคะอย่างเช่นเป็นพนักงานบริษัทนะคะมันเหมือนกับว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้คว้านะคะซึ่งโอกาสดีๆนั้นมันก็เป็นอาจจะเป็นงานใหม่นะเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ให้คุณได้แสดงฝีมือความรู้ความสามารถนะคะถ้าคุณทำสำเร็จก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียงผลงานอันเลื่องชื่อนะคะแล้วก็ตามมาด้วยรายได้นะเงินทองที่มากมายเลยทีเดียวนะคะหรือคุณอาจจะมองหางานที่มันดูมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะอาจจะมีคนมาชวนให้ไปทำงานด้วยนะหรือคุณอาจจะออกมาทำกิจการของตัวเองคือชีวิตการทำงานช่วงนี้มันจะมีการขยับขยายเติบโตมีการได้ up level ตัวเองบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นก็ได้นะคะได้รับการโปรโมทได้รับการผลักดันนะให้มีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นมีดวงของอำนาจบารมีนะคะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตานะอาจจะคาดหวังเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะนะก็จะสมหวังนะในสิ่งที่คุณปรารถนาในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะสำคัญที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นแต่มันก็แลกมากับความเหน็ดเหนื่อยนะความกดดันความคาดหวังนะคะหรือคุณแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยช่วงนี้เพราะว่ามันเหมือนมี งานนะคะหรือมีภาระต่างๆมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะต้องบุกต้องลุยนะต้อง กระตือรือร้นนะคะต้องวิ่งเต้นในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการทำธุรกิจนะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนสักเท่าไหร่ก็ดูแลสุขภาพของตัวคุณด้วยนะคะนะงานก็คืองานแต่ถ้าเวลาพักผ่อนเราก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่หรือหากคุณเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะเกิดความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะมีความทุกข์นะมีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคือคนเรามันก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันไปนะยามสุขเราก็ต้อง อย่าเหลืองกับมันนะเราก็ต้องเร่งทำเร่งสร้างนะกอบโกยความสุขกอบโกยความสำเร็จให้เต็มที่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราดิ่งลงนะมันแย่มากๆเลยก็อย่าท้อนะคะนะและเชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้นะจงมีความหวังกับชีวิตเสมอไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่สามารถยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตแม้มันจะเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่มันก็มีความหมายนะมีเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองกำลังใจที่จะทำให้คุณสามารถขับเคลื่อนนะชีวิตไปข้างหน้าได้อย่างมีความหวังนะคะจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตของคุณก็คือการที่มีกำลังใจให้กับตัวคุณเองนะคะนะเวลาที่คุณรู้สึกเสียใจสิ้นหวังนะคนที่ปาดน้ำตาให้คุณคนแรกก็คือตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะนะดังนั้นก็รักตัวเองให้มากๆแล้วก็พยายามฟื้นฟูจิตใจนะสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะนะเราเริ่มต้นกันใหม่ได้และจากพลังงานจากไพ่คุณก็จะได้ดีนะจากสิ่งใหม่จากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอะไรที่มันไม่ดี มันก็จะหลุดพ้นนะออกไปจากชีวิตของคุณแล้วก็จะมีสิ่งดีๆนะคะมีเรื่องสิริมงคลมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยทีเดียวนะคะนะก็จะได้ดีจากการทำอะไรใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาในชีวิตเป็นดวงชะตา ที่จะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะเป็นที่รักที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบตัวความที่คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไปมาราไหว้หรือความเป็นตัวคุณนี่แหละนะคะที่เหมือนเป็นเสน่ห์นะให้คนเข้ามาสนใจคุณเยอะขึ้นนะคะนะจะมีคนชื่นชมชื่นชอบนะในความสามารถของเราเราก็ต้องใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ดีด้วยนะคะอย่างใคร มีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะเราก็ใช้ในเรื่องของการทำงานนะการอย่างเช่นใครทำธุรกิจการค้าการขายก็อาจจะมีลูกน้องมีลูกค้านะคะนะที่จะเข้ามาอุดหนุนนะสินค้าของเรานะก็ต้องพูดจาให้ไพเราะเพราะพริ้งเข้าไว้นะคะเสน่ห์ในเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกแล้วก็เสน่ห์เรื่องของคำพูดคำเจรจาของเราก็จะยิ่งสร้างเสน่ห์นะให้ตัวเราเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราใช้ในทางที่มันไม่ดีนะจุดเปลี่ยนชีวิตนะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะอาจจะนำพาคนไปสู่ชีวิตที่มันดิ่งนะดิ่งจมลงเลยดังนั้นอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะอย่างเช่นเรื่องของความรักอย่างนี้นะคะถ้าเราใช้เสน่ห์ในเรื่องของการผิดศีลธรรมนะคะอย่างเช่นไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะมันจะทำให้มีปัญหาใหญ่โตตามมาได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังก็ใช้เสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการหาเงินจะดีกว่าแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ การคบคนด้วยนะคะ คือพอคุณเป็นจุดสนใจก็จะมีคนเข้ามาหาในชีวิตของคุณมากมายเลยทีเดียว ก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนที่หวังผลประโยชน์อะไรจากเรานะแต่ดูแล้วคุณก็จะมี sixth sense นะในการมองคนออก เวลานี้แหละที่จะทำให้คุณได้เห็นธาตุแท้นะของใครบางคนนะแต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะนะบางทีมันเขาอาจจะเปิดเผยนะธาตุแท้นะช้าหน่อยนะบางทีมาแรกๆก็อาจจะทำดีกับเรา แต่พอนานไปก็อาจจะคิดร้ายกับเราก็ได้นะคะ บางทีก็ต้องดูคนต้องดูนานๆนะอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป ความลับของเราบางเรื่อง ก็อย่าไปเปิดเผยให้คนอื่นเขารับรู้นะคะ หรือได้ยินอะไรมานะก็อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าหูเบา เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวของเราเองด้วยนะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ใครมาชักชวนอะไรยังไง ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เราก็ต้องไต่ตองให้ดีนะคิดให้รอบคอบ อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะ ชีวิตช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะอาจจะมี ช่วงเวลาที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบนะคะ บางคนอาจจะมีส่วนเวลาส่วนตัวได้ไปเที่ยวนะคะ ไปทำสิ่งที่คุณฝันเอาไว้นะคะ บางคนมีความฝันอยากจะเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป หรือได้ทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ บางคนอาจจะไปเล่นกีฬาไปปฏิบัติธรรมไปทำงานด้านศิลปะ หรือทำในสิ่งที่คุณมีความสุขนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ค้นพบความสุขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงระยะเวลานี้ แม้มันอาจจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นเหมือนยาชูกำลังที่ทำให้คุณมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือ บางทีเราก็ต้องลดอีโก้ของตัวเองลงบ้าง ใครแนะนำอะไรขอให้รับฟังนะคะ หรือการจะทำอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถทำสำเร็จ บางทีเราก็อย่าดันทุรังนะ เราก็ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือจากคนอื่น งานบางงานนะเราไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยตัวของเราคนเดียว เราก็ต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะจากคนอื่นด้วยนะคะนะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะก็จะยิ่งเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็ยังได้สร้างบุญนะสร้างบารมีให้กับตัวเราด้วยนะใครทำใครได้ ผลบุญก็จะหนุนนำนะให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณมีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจนะมีคนรอบข้างที่คอย support คุณ ใครดีกับเราเราก็ต้องทำดีตอบแทนกลับไปด้วยนะคะ ก็พยายามพูดจาดีๆกับคนในครอบครัวนะเราพูดดีกับคนอื่นแล้วเราก็ต้องพูดดีๆกับคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะเดินทางไปติดต่อเจรจาธุรกิจการค้าการขาย หรือไปดีลงานไปประมูลงานอะไรไว้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก จะมีความโชคดีจากการเดินทาง ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นเซลล์นะเป็น ทำงานเกี่ยวกับ Import Export หรืองานที่ติดต่อการค้าการขายกับต่างชาติต่างภาษานะช่วงนี้ดีมากๆ หรือใช้สื่อออนไลน์ในการทำงานนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการบันเทิง เป็นดารานักแสดงเป็นพิธีกรนะคะนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะก็จะ มีชื่อเสียงนะคะ มีผลงานที่โดดเด่นนะมีคน ชื่นชม ชื่นชอบในความสามารถของคุณ แล้วก็จะมีผลงานนะคะ มีงานที่เข้ามานะประเดประดังเข้ามามากมายเลยทีเดียว ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้ แต่มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จนะให้คุณ ได้สร้างเงินสร้างรายได้ แล้วก็สร้างผลงานที่ดีมากๆ ทำงานที่ไหนมันก็เหนื่อยด้วยกันหมดนะคะ แต่ความเหนื่อยจะทำให้คุณได้ดีอย่างแน่นอนนะก็ขอสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะชาวราศีเมษนะคะ ความสำเร็จของคุณบางทีมันก็ต้องใช้ระยะเวลาก็ขอให้มีความอดทนนะมีความมานะพยายาม เชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จ แล้วก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือ จุดเปลี่ยนนะสำคัญนะในชีวิตของชาวราศีเมษนะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะเราทำดีย่อมได้ดีเสมอ หากเราทำไม่ดี เราก็ได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตของเราก็คือการได้กระทำแต่สิ่งที่ดีนั่นแหละนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปนะคะ และขอให้ได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นนะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ